วันนี้
จ้า
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เป็นชินที่ผมได้มาเป็น Shin Godzilla นะครับผมมา วันนี้คุณอาจจะไม่เห็น
ข้าวปั้น
ไม่ใช่
ไข่มังกร
<laughs> คุณอาจจะมางงว่าคนนี้เป็นใคร เขาคือเพื่อนผมเอง มาว่าล่ะ คือวันนี้ผมก็แบบดูแบบแบกหรือเงามากอะครับผม วันนี้แบบคือแบบ ผมเพิ่งกลับมาจากงานนะ ก็ได้ลงคลิปมาเกิดได้ลงคลิปที่โรงเรียนจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็คลิปแบบ แย่มากเลยครับผมมา เปิดตัว Shin Godzilla เดี๋ยวผมขอข้ามก่อนนะครับผมนี่นะครับผมก็คือ Shin Godzilla นะครับผมตัวผมซึ่งซื้อมาใหม่ซึ่งตัวมันเล็กมากๆ ผมจับได้หางก็ยาว แต่มันสามารถหมุนอะไรได้แข็งแรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผม ปาให้ดูเลย เนี่ยครับมันแข็งแรงมาก อ่ะต่อนะครับผม คือเมื่อกี้ผมก็ปาให้ดูนะครับผม มาอันนี้ก็เป็นแบบ คือผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะตัวนี้ก็เปลี่ยนมุมมองครับเพราะว่าผมไปปาให้ดูนะครับ คือ ไม่รู้ว่าทำอะไรอ่ะ มาตัวนี้สามารถบิดแขนได้นะครับผมบิดแขน บิดหัวหักคอ มันสามารถแบบตัวหักถามได้นะครับ แต่มันหักได้แค่สองมุมก็คือตรงนี้เนี่ย หักได้ จะเรียกว่าหักกับบิดได้อะ นี่ขาก็หักเหมือนกันได้ครับ หักแบบนี้ก็ยังได้ครับ เนี่ยครับ แต่ข้างหลังผมอาจจะมีตัวอะไรที่หลอนกว่านี้นะครับ <laughs> อันนี้มันก็จะมีแบบแดงๆตรงหน้าอกนะครับ แล้วก็ตามรายละเอียดแต่ค่มันสเปรย์มันแบบ ติดคราบมาเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม ตุย